รับ สามสิบ ล้าน คดีแตงโมนิดาจบจริงเหรอ สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช โศกนาฏกรรมนะครับ ดาราสาวแตงโมนิดามีการพลัดตกลงไปแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ในแถวพระรามเจ็ด จนเสียชีวิตนะฮะภายหลังมีการงมศพขึ้นมา แต่ทีนี้ปมปัญหานะครับก็คือเพื่อนของแตงโมนะต่างให้การเป็นพิรุธมีพฤติกรรมน่าสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้การ ปกปิดนะฮะในช่วงเกิดเหตุก็ไม่อยู่ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้การช่วยกู้ภัย จนมาวันรุ่งขึ้นนะฮะก็มีการมาเปิดเผยข้อมูลตำรวจเชิญไปให้ปากคำก็มีการขอเลื่อน นะขอปรึกษาทนายสุดท้ายก็ยังบอกว่าเป็นเป็นพิรุธในเรื่องแตงโมไปฉี่ท้ายเรือนะฮะบอกว่าเป็นดาราแต่กล้าไปฉี่ท้ายเรือหลายคนยิ่งงงเข้าไปใหญ่ นอกจากนั้นก็ยังมีภาพถ่ายนะที่ถ่ายด้วยกันที่สะพานพระรามแปด ที่ชาวเน็ตมีการจับพิรุธกันว่าในช่วงนั้นอ่ะไฟน่าจะดับนะฮะแต่ปรากฏว่าดันมีภาพออกมา หลายอย่างนะฮะเกิดข้อพิรุธกังขาไม่ว่าจะเป็นฆาตกรรมไหมเป็นเจตนาฆ่าไหมเป็นปกปิดการตายฆาตกรรมอำพรางไหมหลายคนเกิดข้อกังขานะฮะ แต่สุดท้ายนะฮะในช่วงนี้ก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับอ่าโรเบิร์ตกับเสี่ยปอ ว่าเป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตาย นะครับตามมาตราสองเก้าหนึ่งซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเอาละสิความจริงก็คือความจริงมีหนึ่งเดียวนะฮะเกิดอะไรขึ้นแน่แต่ตอนนี้ก็คือแน่ๆคือข้อหานี่แหละ ทีนี้เรามามองดูว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นในคดีนี้ต่างคนมีการสร้างหลักฐานขึ้นมาแล้วก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะฮะไม่ว่าจะเป็นดาราสาวไปฉี่นะฮะท้ายเรือเป็นไปได้เหรอนะฮะดาราไม่อายเหรอครับเป็นผู้หญิงขนาดเราเป็นผู้ชายเราบอกเรายังอายนะครับว่าการไปฉี่ท้ายเรืออย่างนั้น แต่ทีนี้ว่าถ้ามาประกอบด้วยเหตุและผลนะฮะข้อหา ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะนั่นก็คือปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลเช่นนั้นจำต้องมีตามวิสัยและพฤติการแต่หาได้ใช้เพียงพอ ขนาดไหนถึงจะเพียงพอนะครับ นั่นก็คือว่าในกรณีขับเรือไปนะครับแล้วคุณไม่ไปมีป้ายห้ามไปด้านท้ายหรือไม่มีตะข่ายไปกั้นด้านหลังหรือคุณขับเรือด้วยความเร็วกระโชกนะฮะเป็นเหตุให้คนในเรือตกถึงแก่ความตายนั่นคือคุณประมาทซึ่งตอนนี้โรเบิร์ตและเสี่ยปอโดนข้อหานี้อยู่ แล้วทำยังไงถึงจะไม่ผิดข้อหานี้นั่นก็คือ จะต้องเป็นลักษณะว่าผู้ตายนะฮะมีการกระทำประมาทเองแอบปีนแอบออกไปนอกเรือแอบทำอะไรโดยที่คนขับเรือเนี่ยเขาขับตามปกติ นั่นจึงอาจจะเป็นที่มาว่าทำไมคืนเกิดเหตุนะฮะเพื่อนๆจึงไม่อยู่ให้ข้อมูล เอ้าก็เตรียมไม่ทันจะคิดยังไงยังไงถึงจะไม่ประมาทยังไม่ถึงจะไม่โดนคดีอาญาประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายบอก มันก็เป็นไปได้ที่ยังบอกเฮ้ยต้องสรุปข้อเท็จจริงก่อนคืนนั้นเอายังไงข้อกฎหมายโทรถามทนายปรึกษาผู้รู้ค้นในเน็ตนั่นจึงอาจเป็นที่มาของการที่ว่าทำไมแตงโมไปฉี่ นะแล้วถึงตกน้ำ แล้วทำไมแซนถึงไปนั่งตรงนั้น อาจจะเป็นไปได้นะฮะว่าไปเป็นพยานยืนยันว่าแตงโมมีการปีนไปจริงแตงโมมีการฉี่จริงก็เป็นพยานประกบแล้วก็ยืนยันว่าแอบออกไปด้วยกันจริงซึ่งลักษณะการนั่งฉี่มันก็แปลกๆอยู่นะครับอาจจะเป็นที่มาของการที่ว่าปรับข้อเท็จจริงเพื่อให้พ้นจากข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตาย นั่นก็เลยข้อเท็จจริงเลยออกมาแป่งแป่ง แป่งแป่ง ทีนี้เอาละไม่ได้ว่ากันในข้อเท็จจริงตรงนั้นเรามาดูกันในเรื่องข้อกฎหมายนะฮะว่ากรณีว่ารับสามสิบล้านคดีจบจริงเหรอ นะฮะทำไมต้องวางสามสิบล้านนะครับ ตรงนี้ถ้ามองตามหลักของกฎหมายทั่วไปนะฮะมาตราสองเก้าหนึ่งกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายปกติขึ้นศาล ถ้ากรณีว่าสู้คดีเนี่ยปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลเช่นนั้นจำต้องมีตามวิสัยและพฤติการแต่หาได้ใช้เพียงพอขนาดไหนถึงเพียงพอมันกว้างมากนะฮะส่วนมากคดีที่ผมเจอในศาลนั่นก็คือจะให้การรับสารภาพแล้วก็วางเงินบรรเทาผลร้าย ศาลก็จะพิพากษาว่าอ้าว สำนึกในการกระทำความผิดญาติผู้ตายไม่เอาเรื่องนะครับตรงนี้ศาลจะพิพากษารอการลงโทษ ผิดจริงแต่ไม่ติดคุกนั่นคือรอการลงโทษคือภาคทัณฑ์เอาความผิดไว้ก่อนถ้ากระทำผิดอีกถึงจะลงโทษนั่นคือจะต้องให้ญาติผู้เสียหายไม่เอาเรื่อง ดังนั้นโรเบิร์ตกับเสี่ยปอจึง ใช้ตรงนี้นะฮะในการที่จะไม่ติดคุกนั่นคืออาจจะรับสารภาพว่าเอาละฉันหนีกระแสสังคมยากรับไปซะเลยแต่วางเงินบรรเทาผลร้ายนะฮะให้ญาติผู้ตายไม่เอาเรื่องจบ นะครับ ตรงนี้ถามว่าญาติคนไหนนะฮะที่ไม่เอาเรื่องถึงจะจบต้องดูณเวลานี้นะฮะว่าไม่รู้ว่าคุณเบิร์ตเนี่ยมีการจดทะเบียนสมรสกับคุณแตงโมไหมซึ่งปกติคนที่จะไม่เอาเรื่องได้นั่นก็คือบิดามารดา สามีภรรยาและบุตรถ้าไม่เอาเรื่องก็คือรอเลยแต่ตอนนี้เท่าที่ดูคือน่าจะมีคุณแม่นะฮะที่ชัดเจนว่าเป็นทายาทโดยธรรม นะครับสามารถที่จะแถลงศาลว่าข้าพเจ้าไม่เอาเรื่องเอาความศาลก็จะพิพากษารอการลงโทษ นะครับนั่นคือเป็นที่มาของสามสิบล้านตัวนี้ถ้าไม่เอาเรื่องรอด ทีนี้ถามว่าบุคคลถ้าเกิดว่าไม่พอใจแม่รับเกิด คุณเบิร์ตมีทะเบียนสมรสถามว่าคุณเบิร์ตคัดค้านได้ไหมเอาเรื่องได้ไหม ได้ นะฮะเพราะว่าผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องจำเลยในคดีละเมิดนะฮะกระทำให้ สามีภรรยาตายนะครับตรงนี้ก็คือสามีสามารถฟ้องได้พ่อแม่ฟ้องได้เพราะว่ามีกฎหมายแพ่งกำหนดไว้นะฮะถ้าบิดามารดาก็คือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าหกสามบิดามารดาจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรถ้ามีคนมาทำให้บุตรตายบิดามารดาก็ฟ้องเรียกจากคนที่มาทำให้ตายได้ในขณะเดียวกันนะฮะ บิดามารดาจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรตามมาตราหนึ่งห้าหกสี่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั่นคือถ้าลูกกติก มีการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมบุตรก็ฟ้องคนที่กระทำละเมิดได้คือ โรเบิร์ตกับเสี่ยปอหรือคุณเบิร์ตถ้าจดทะเบียนสมรสนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสี่หกหนึ่งกำหนดว่าสามีภรรยาต้องอุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันนั่นก็คือคุณเบิร์ตฟ้องเรียกค่าเสียหายได้อีกมีสิทธิ์แถลงคัดค้านต่อศาลว่าประสงค์เอาเรื่อง เอาละสิ ถ้าอย่างนั้น ต้องมาดูนะฮะว่าทายาทโดยธรรมตอนนี้จะเป็นคุณแม่คุณเบิร์ตหรือลูกของคุณกติกนะฮะเป็นทายาทซึ่งมีสิทธิ์ในการจัดการมรดกมีสิทธิ์ในการแถลงมีสิทธิ์ในการฟ้องคนที่กระทำให้แตงโมตายหรือไม่สามคนนี้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณโรเบิร์ตไม่ได้จดทะเบียนลูก คุณกติกก็ไม่ได้จดรับบุตรบุญธรรมนั่นก็คือคุณแม่รับสามสิบล้านคดีจบบริบูรณ์ โอเคไหม <laughs> ทำไมเป็นสาเหตุที่ว่า คุณโรเบิร์ตและเสี่ยปอตัดสินใจที่จะบรรเทาผลร้ายในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเรื่องครั้งนี้น่าจะ happy ลงด้วยดีเพราะว่าครอบครัวเขาไม่เอาเรื่องสามสิบล้านไม่ใช่เงินน้อยๆนะ ถ้าเป็นอย่างเราๆนี่โอ้โหไปยูเครนนี่จะได้ไหมสามสิบล้านโอ้โหก็ ขอแสดงความเสียใจกับคุณแตงโมนะฮะต่อการจากไปแล้วก็ในส่วนคดีนี้ก็ขอแสดงความดีใจด้วยถ้าเกิดว่าสามารถตกลงกันได้ happy happy รักกันรักกันมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะมาให้ความรู้กันเหมือนเดิมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ